ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ นักเตะค่าตัวหลายร้อยล้าน ก็แพ้บ๊วยคาบ้านได้ พี่ไหวไหมเนี่ย พอตเตอร์ แฟนบอลเชลซีตอนนี้ได้แต่กุมหัว ได้แต่ถอนหายใจ ฟอร์มของทีมมันดูแย่ ดูตรงไหนก็หาข้อดีไม่เจอ ทำได้เพียงแค่ภาวนาให้ฤดูกาลนี้มันผ่านไปเร็วๆ ถ้าไม่ด่าก็ไม่รู้จะให้พูดอะไรแล้วจริงๆ กับฟอร์มการเล่นตอนนี้ไม่รู้ว่าเกรแฮมพอตเตอร์เขาคุมทีมยังไง ถึงกล้าแพ้ทีมบ๊วยอย่างเซาท์แฮมป์ตันคาบ้านแบบนี้ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับฤดูกาลนี้เชลซีเสริมทัพไปเยอะมาก นับทั้งช่วงซัมเมอร์และกลางซีซั่นที่ผ่านมา เงินที่จ่ายไปมากกว่า ห้าร้อย ล้านปอนด์แน่ๆ นักเตะที่แพงที่สุดคือเอนโซ เฟอร์นันเดสก็แพงแตะ หนึ่งร้อย ล้านเป็นสถิติของลีก แต่ทำไมทุกคนพอมาเล่นรวมกันถึงกลายเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพไปได้ งานนี้ทำให้โทษกุนซืออย่างเกรแฮมพอตเตอร์จะให้ไปโทษใครได้ล่ะครับ ผลงานการคุมทีมของพอตเตอร์ สิบหก เกมหลังสุด พาทีมชนะได้ สาม นัด แถม ห้า เกมหลังสุดก็ยิงได้แค่ สอง ประตู ทั้งๆที่นักเตะในทีมนั้น อุดมไปด้วยแนวรุกอันตรายหลายคน ตัวสร้างสรรค์เกมชั้นดี แต่ไม่มีปัญญาที่จะเจาะตาข่ายคู่แข่ง ทั้งๆที่คู่แข่งในเกมนี้เป็นทีมที่ หก นัดหลังสุดแพ้มา ห้า เกม แถมยังเสียประตูในลีกไปแล้วถึง สี่สิบ ลูก เป็นรองแค่บอร์นมัธที่เสียไป สี่สิบสี่ เท่านั้น วิจารณ์กันว่าที่เกมรุกของสิงห์บลูมันตีบตันก็เพราะไม่มีกองหน้าตัวเป้าแบบจริงๆจังๆ หลายคนบอกว่าแทนที่จะเอาเงินเนี่ยที่ไปทุ่มซื้อนักเตะตำแหน่งอื่นทำไมไม่ซื้อกองหน้ามาก่อน พอที่ดึงมาก็มีเจาฟิลิกที่ก็ไม่ใช่กองหน้าตัวเป้า หรือดาวิดโฟฟาน่าก็เป็นดาวรุ่ง ซึ่งพอตเตอร์บอกไว้ก่อนเกมแบบนี้ครับ พวกคุณมองจากข้างนอกเข้ามา แล้วคิดว่าเชลซียิงไม่ได้ ก็ซื้อกองหน้าเข้ามาสิ ที่ผ่านมาเราจ่ายเกือบ หนึ่งร้อย ล้าน ซื้อลูกากูมาแล้ว แล้วมันก็แก้ปัญหาไม่ได้ เราต้องเล่นเกมรุกให้ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำอยู่ ถือว่าพอตเตอร์พูดถูกนะครับ ถ้าทีมยังเล่นกันแบบนี้ ถ้าพี่ยังคุมทีมได้แค่นี้ ต่อให้หน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็คงยิงไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ ที่จริงแล้วนะครับ ก่อนการแข่งจะเริ่ม หลายคนมองด้วยซ้ำว่าเกมนี้น่าจะเป็นจุดกลับตัวของเชลซีที่ฟอร์มไม่ค่อยดี น่าจะเป็นนัดที่พวกเขาสามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้ หลังจากที่ไม่ชนะมาหลายเกมติดกัน พอต้องเจอบ๊วย เจอทีมที่ชนะใครแทบไม่เป็น เจอทีมที่เสียประตูง่าย แถมตอนนี้คนคุมทีมก็เป็นรูเบนเซเยสที่เป็นกุนซือรักษาการอีก ไม่ชนะนัดนี้จะเอานัดไหนล่ะ นัดนี้ครับแม้จะไม่มีชื่อของเตียโกซินวาในแนวรับ แต่ก็มีนักเตะหมุนเวียนมากมาย ซึ่งเป็นเบอร์นัวบาเดชิลที่ลงมายืนแทน แถมลาฮิมสเตอร์ลิงก็ได้กลับมามีชื่อสำรอง รวมถึงแนวรุกพอตเตอร์ลองของใช้งานดาวิดโฟฟาน่ายืนหน้าเป้า แต่ก็เหมือนเดิมครับเชลซีครองบอลได้มากกว่า บุกมากกว่า แต่ก็ทำประตูไม่ได้ จนท้ายครึ่งแรกก็มาโดนลงโทษ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บมาเสียฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษ จากการที่เซซ่าอัสปิลิเกตาไปทำฟาวล์ในระยะ ยี่สิบห้า หลา ซึ่งก็เหมือนจุดโทษเลยครับ เพราะมือสังหารของนักบุญอย่างเจมส์วอร์ดพราวชั่วโมงนี้เท้าช่างทองจริงๆ และแน่นอนปั่นโค้งๆบอลหนีมือเกป้าเข้าประตูไป เป็นประตูจากฟรีคิกลูกที่ สิบเจ็ด ในลีกของเขา อีกลูกเดียวครับ ก็จะเท่าสถิติสูงสุดของพรีเมียร์ลีกที่ตำนานอย่างเดวิดแบ็คแฮมทำเอาไว้ ครึ่งหลังพอตเตอร์แก้เกมด้วยการส่งสเตอร์ลิงลงมาแทนดาวิดโฟฟาน่าและส่งเวสลีย์โฟฟาน่าลงมาแทนคาลิดูคูลิบาลีแม้เกมรุกจะดูได้ผลโอกาสเข้าทำของเชลซีนั้นเพิ่มขึ้นอีกมาก แต่ก็ยังเจาะไม่ได้จนพอตเตอร์ส่งไคฮาแวร์ตกับมิไคโลมูดิกลงมาเพิ่มครับ แต่ก็เหมือนไม่มีดวง จังหวะได้ยิงจ่อๆหลายครั้งก็ติดนั่นติดนี่ตลอด สถิติบอกว่าพวกเขาโดนบล็อกลูกยิงไปถึง เจ็ด ครั้ง จากการยิงทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้ง แล้วเรื่องที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นครับ ช่วงอีก สิบห้า นาทีก่อนจบเกม จังหวะที่เชคูมาล่ากระโดดจะหวดบอลเล่นลูกกลางอากาศ แต่กลายเป็นว่าไปซัดเอาทัดดอกไม้อัสปิลิกเวตาเข้าเต็มๆ จนร่วงลงไปนอน ต้องปฐมพยาบาลกันนานมาก จนเกมต้องต่อเวลาไปถึง สิบสอง นาที จังหวะนี้แฟนบอลเชลซีก็มีโวยเหมือนกันครับ เพราะมาร่าที่ก่อเหตุโดนแค่ใบเหลือง แม้จะดูไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็อันตรายมาก แต่มากกว่าโวยนักเตะคู่แข่ง คือโวยกุนซือตัวเองนี่แหละครับ จะไม่ให้โวยได้ไงล่ะ ก็พอตเตอร์ไม่พยายามคุยกับผู้ตัดสินที่ สี่ หรืออะไรเลย ยืนดูนิ่งๆ เหมือนคนขาด passion และแม้จะมีเวลาจากการทดเจ็บมากขนาดนั้นเชลซีก็ทำได้แค่เกือบได้ประตูเท่านั้น ยิงทีมรั้งอันดับสุดท้ายของตารางไม่ได้ แพ้คาบ้านไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งแถมทำสุดยอดสถิติ แพ้เซาท์แฮมป์ตันแบบไปกลับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดเจ็ด หนึ่งเก้าแปดแปด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอลันเชลเลอร์ยังเป็นเด็กปั้นของเซาอยู่เลย และเพิ่งเล่นเกมแรกในฐานะนักเตะอาชีพในวัย สิบเจ็ด ปีอยู่เลยด้วยตอนนี้เชียร์เลอร์อายุ ห้าสิบสอง แล้วครับ ก็ลองลับสมองประลองปัญญาคิดเลขกันดูแล้วกันนะครับ ว่ากี่ปีมาแล้ว แล้วพวกเขาก็ยังนั่งนิ่งอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางเหมือนเดิม หลังจบเกมครับ พอตเตอร์ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้แบบนี้ครับ หลังจากที่แพ้ในบ้าน หนึ่งศูนย์ จะโดนวิจารณ์อะไรมันก็เข้าใจได้ เรามีช่วงเวลาที่ยาก พอไม่ได้ผลที่ต้องการอะไรมันก็ยากไปหมด บางคนคิดว่าผมเป็นปัญหา ผมว่าพวกเขาคิดผิด แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจมุมมองพวกเขา ฟอร์มครึ่งแรกเราถดถอย และครึ่งหลังเราก็ยังตอบโต้กันได้ไม่ดี ดูเหมือนพี่เขาก็รู้เหมือนกันนะครับ ว่าคนอื่นเนี่ยมองว่าเขาเนี่ยเป็นตัวปัญหา บอลรับอัตราต่อรองถูกกฎหมายในอังกฤษ เปิดอัตราที่พอตเตอร์จะเป็นกุนซือคนต่อไปที่โดนปลดอยู่ที่แทงสองจ่ายหนึ่งแล้วนะครับ เต็งจ๋าสุดๆแล้ว สัปดาห์หน้าเชลซีต้องบุกไปเยือนสเปอร์ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ถ้ายังชนะไม่ได้อีกก็ตัวใครตัวมันแล้วแหละครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ